สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีครัับ
บ
พูดดังไม่ค่อยได้เพราะว่าดึกแล้วเดี๋ยวข้างห้องจะตกอ่าง ยังไงก็แล้วแต่ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
<laughs>
Channel Fanboys นะครับ
คร
วันันี้วันนี้เทปนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป
บ
Recap
Recap
เพราะว่าเราเพิ่ง React พี่จะตีนะเนย อี พีเจ็ด
สนุก
อุ
น่ารัก
เออ้น่ารักมาก
ย
น่ารักมาก
ขอ
น่ารักมาก
ขอนัดยาแป๊บหนึ่ง
อุ๊ย
ฮะ
ขอนัด
น่ารัก
ยาโชว์
ด้วยแล้วกัน นัดด้วยแล้วกัน
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ว่าบอ
เออ คืออ่ะเนยยังไงก็คือความมั่นตัวเองนี่คือยังไงก็เต็มร้อยเต็มล้านเนาะ
เนย ไม่ไหวแล้วนะเนย
เนยอ่ะ แต่ทีนี้อ่ะเราก็รู้ที่มาแล้วว่าทำไมเขาถึงเออไปตามจีบแพมเนาะ
ใช่
เออ อี พี นี้ก็ไปเฉลยว่าเอ้ยเขาตามจีบแพมมาอ่ะบังเอิญไปเจอกันมาก็อ่ะเขาก็คิดว่าเป็นพรหมลิขิตของเขาเขาก็เลยตามนู่นตามนี่มา
อืม
ใช่
ตลอด
นี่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 
ไปเจอเบอร์หนึ่งเหมือนกันเป็นไงล่ะ
เออ
อ่า
เบน
อะไรอ่ะ
อยากรู้เลยขออะไรได้ไหม
เข็มเลย
ว่า
ชอบฉากไหนเพราะว่ามันสนุกทุกหลายหลายอันมากเลยอยากรู้ว่าแต่ละคนชอบฉากไหนบ้าง
งั้นต้องแย่งเลือกก่อนแล้วจะได้เลือกจะได้เลือกฉากจะได้เลือกฉากสุดท้าย
เออเออ
ฉากบนที่นอนน่ะ
อ่ะถ้างั้นคนละอัน
คนละอันเหรอ
ฉันชอบฉาก
คนละอัน
เย็นแตงอ่อน
ฉากยายแตงอ๋อยายแตงอ่อนที่กับพี่วัดอะเหรอที่วัดใช่ไหม
เดี๋ยวแต่งงอน
วัด
อื
คือ
ม
คือมันมาในจังหวะที่ไม่คาดคิดว่าจะเรียกเยแตงอ่อน
อ๋อ
อืม
พี่ชอบฉากพี่ชอบฉากซ่อมดอกไม้ถวายทาน
ส่วนอ่ะ โอ้ย
อืมใส่ชุดที่ใส่ชุดนอนน่ะเหรอพี่ปอนนั่ง
น่ารัก
พี่ชอบฉากที่สอบใส่ชุดนอนมาซ่อมอ่ะ
ใส่ชุดนอน อืมอืมอืม
อ่า
คือ ฉันอะไรวะฉันคิดถึงเธออ่ะ
อืม
เออมันมันมันคือเหมือนกับตัวคือที่ชอบเพราะรู้สึกว่าเหมือนตัวเนยอ่ะรู้ตัวแล้วว่าคนที่เขาชอบอ่ะคือพี่ที
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่แพมใช่ไหม
เออเพราะเขารู้ตัวตอนที่แบบว่าดอกไม้โดนทำลายปุ๊บอะมันเหมือนกับคือเขาไม่เขาไม่ได้เจ็บเขาไม่ได้เจ็บตอนไม่ได้เจ็บเท่าตอนที่
อย่างเงี้ย ตอนที่แพมปฏิเสธใช่ไหม
ตอนที่แพมถูกถูกจูงออกไปเขาไม่ได้เจ็บแต่เขาเจ็บตอนที่เห็นดอกไม้ที่พี่ทิทำอ่ะ
เออ พังเออเออ
พัง
อ่าง
ว่าพี่ปอน
พูดถึงอ่ะมันเปรียบเทียบกันเลยเนอะ
จริง
ระหว่างแฉากแรกที่ดอกบัวโดนเหยียบโดยพี่ที
ถูกถูกถูก
เออ
แล้วในขณะที่พิธี
เขาไม่รู้สึกแบบนี้เลยนะ
พิธีก็พูดถูกไหมแบบว่าพรหมลิขิตหรือเปล่านะแล้วก็ภาพก็ย้อนกลับไปอ่ะนึกออกปะ
อืม
เออ
ว่า เออแล้วเราก็เลยรู้สึกแล้วคุณแชมป์อะชอบเล่นอะไรแบบนี้ชอบเล่นแบบว่า
อืมอืม
กิมมิคที่มันมีแบบว่า
อืม
Easter egg อะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
เออเออเนี่ยเขาเข้าใจพี่ปอนเลยอะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เสียใจที่แพมโดนลากไป
ใช่
เออ
ใช
คือ
่
ก็เลยเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเออชอบฉากนี้เพราะว่ามันเหมือนตัวที่เขา
เออ
remind ได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือจริงๆแล้วความรู้สึกของเขาจริงๆคืออะไรมันเลยทำให้พี่อะเอ้ยดูแล้วฉากนั้นน่ะไม่มีอะไรเลยนะแต่มันเป็นตัวเริ่มความรู้สึกที่เขาเริ่มรู้ตัวก็เลยชอบชอบเลยชอบมากอะไรอย่างงี้เออ
อืม ผมก็ชอบ
น่ารัก
อืม
ผมอะก็ชอบฉากที่นอนนั่นแหละที่เขาสารภาพอ่ะ
เออ น่ารัก
คือชอบตรงที่เขาไปใช้คำว่าวิชาธิอ่ะ
อ
เออ
คือพี่ทิอืยู่ตอนอยู่ข้างล่างพี่ทิก็จะเป็นคนพูดเนาะเดี๋ยวไปสอนวิชาแพมให้
ม อืม
เออแล้วก็แถมวิชารักด้วย
เอ้ย
เออแล้วเจอวิชาพิธี
เออแล้วทีนี้พอ พออย่างที่พี่ปอนว่าพอเนยมันรู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วคนที่ชอบอะไม่ใช่แพม นางก็เลยเอาประโยคที่พี่ทีพูดอะมาพูดกับพี่ทีแทนว่า
เออ อืม
ช่วยสอนวิชาทีแทนได้ไหม
น่า
อืม
เฮ้ยอย่างเงี้ยเออแบบ
รัก
อืม
โอ้ยแต่ละคนอยู่ไม่ไหวกันเลยนะเมื่อกี้
เออแบบโอ๊ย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 อยู่เลยอ่ะเออ
เออ เออแบบ นี่นี่เราอัดกันดึกมากนะเอาจริงแต่พอไปเจออันประโยคนั้น
เออ
ดี
เข้าไปปุ๊บโอ้ย
ตื่นเลยจ้า
ดีมาก
ขณะนี้เวลา
จะตีสองแล้วจ้า
เออ เพราะว่าเพราะว่าป้าเขาอยู่ญี่ปุ่น
เออ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อืม
อ่ะพี่ชอบฉากอันนี้ที่ที่อยู่หน้าหน้าประตูหน้าซุ้มประตูทางเข้าแล้ว
ว้า
reverse กลับด้านกันน่ะ
อ๋อ
ย
ฉากเดียวกัน
เออเออแต่อันนั้นก็น่ารัก
ฉาก
คือ dialogue
เออ
เดียวกัน
อ่ะมันเป็น dialogue
ปอยปอยปอยหวานเหรอ
เออปอยหวานสองข้าง
จะเรียกหนวดแมลงสาบ
โอ้ยแรงมาก
<laughs>
เรดาร์มดงามมาเธอคือ
ใช่ไหมแล้วพอ อืมแล้วพอให้พิธี สับข้างกันแล้วเสร็จแล้วประโยคที่ใช้อ่ะเป็นประโยคเดียวกันเวลาฟังแล้วแบบมันมีอารมณ์ที่เราแฟลชตามภาพไปเรื่อยๆว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นเขาพูดอย่างนี้พอตอนนี้เวลาเวลาโดนทำกลับอ่ะมันรู้สึกยังไง
เออ เออ เออ
เออ
แล้วอีตอนที่พี่พีเป็นคนพูดที่ที่มันไม่ได้ flashback ไม่ได้เป็น
อ่าอ่าอ่า
flashback อะเนาะที่พูดด้วยประโยคนั้นนะอะ
เดียวกันแล้วยื่นอ่ะเออแล้วเวลารับเก็บมาคือแบบเฮ้ยมันคือใจฟูอ่ะมันคือรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนได้รับดอกไม้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออมัน แล้วแสดงให้เห็นว่าพี่พีอ่ะเขาจำรายละเอียดของเนยได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะ
ใช่
เพราะเขาจำประโยคนี้ได้แม่นมากเห็นปะ
ใช่
ใช่
อืม
ไหม
น่ารักน่ารัก
ส่วน
โอ้ย
ของของแชมป์ก็
อ่ะแชร์แล้ว
บวกหนึ่ง พี่เอก
ฮะ
อ่า
อ้าว อะไรง่ายจังวะแล้วบอกคนอื่นว่าเอาคนละฉาก <laughs> ตัวเองก็มาบวกหนึ่งอย่างเงี้ย
ทำไมง่ายเงี้ย เออ
ก็ฉาก เดียวกันนะพี่เอกพูดแล้วก็เลยไม่พูดซ้
เอา
เอาเอาเอา
อืม
ก็ได้เนาะ
ก็ไปเลือกฉากใหม่สิ
แต่งั้นพี่
แต่ถ้าคนอื่นตอบอย่าง
เออ
พี่พี่
เงี้ยไม่ยอม
พี่เพิ่มให้แชมป์
เออ
เออ
พี่เพิ่มให้แชมป์อีกอันหนึ่งเอาไหม พี่เฟิร์นไม่ใช่อีกอันหนึ่งนะ
ไม่ไม่อันเนี้ย ฉากเนี้ยชอบอะไรด้วยรู้รู้ไหมชอบ
ชอบอะไร
เอ่อนักแสดงสมทบอะนักนักแสดง
อ๋อแถวสอง
อ๋ออะไรลองอะไร
แวดล้อมอะ
ดูไม่มีอะไรแต่มีอะไร
คือไม่มีคำพูด
อืม
ไม่มีคำพูดเลยนะแต่ดึงดูดของพวกเราได้แบบ
แต่เล่นทุกตัว
ทุกคนบอกเลย
อืม
ฉันฉันเกลียดกั๊กชมพูมาก
<laughs> เอาใหม่ขอนิยามใหม่เกลียดหรืออิจฉา
อุ้ย
<laughs> อิจฉาว่าอิจฉา
แต่งตัวสวยมากกั๊กชมพูไม่แต่ง
เออ
อีกอีกอันหนึ่งที่ชอบก็ได้ถ้าแชมป์มันไม่เลือกเดี๋ยวเลือกเองอีกอันหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
อันที่พี่เอ้ยไม่ใช่พี่พี่อันที่พี่เนยนั่งทำการบ้านกับนิดหน่อย
พี่ก็จะ
เออ
เออที่พี่ปอที่บอกว่าทำให้ยายทำให้ยาย
เดี๋ยวแล้วมันภูมิใจ
เออแบบทำให้ยายนั้นภูยันให้ยายนั่นภูมิใจอะ
เออ
โอ้ยอ้นน้อง้รักมาก
แบบโอ ย
I love คือฉากเดียวกันที่จะเพิ่มเลยเมื่อกี้จริง
ป้าติ๋มงง
เนี่ยคือแบบโอ
แล้วดูหน้า
ไม่คือ
้ย
ป้าติ๋มสิ
คือเห็นหน้าป้าจิ๋มป้า
เออ
แบบ
ป้าติ๋มก็งงเนาะว่ายายนั่นคือใครวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ป้าติ๋มแอบยิ้มเลยอ่ะ
กรรมการยูเครนงงแม่
อะไรวะ
ป้าติ๋มต้องไม่คิดว่ายายนั่นคือใครป้าติ๋มต้องคิดว่าอีนั่นคือใคร
งง
ใช่
เฮ้ยนั่น
เออเออในหัวป้าติ๋มอะ
ที่ที่ทำให้ลูกกูเป็นอย่างนี้ได้ใช่ไหม
อีนั่นมันเป็นใครวะไอ้ไอ้ไอ้เนย
เออ
อ้าวเหรอ
มันถึงเป็นอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรก
นิดหน่อยก็เถอะนิดหน่อยก็ต้องแอบแอบคิด
คิดว่าป้าติ๋มคิดอะไรนะ
อะไรนะแชมป์ว่า
ตอนแรกคิดตอนแรกคิดว่าป้าติ๋มมาคิดว่าพี่เนินเป็นไรวะอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนครับแม่ได้ยินไงว่ายายทำให้ยายนั่นมันภูมิใจ
ไม่ แต่อืม
เอ
หน่อยไง
เออ
อ
แต่แต่นิดหน่อยอ่ะน่าจะรู้แหละว่ายายนั่นที่หมายถึงอะคือใครแต่ว่าแม่
อืม
ใคร
อ่ะน่าไม่น่าจะรู้แม่ก็แค่สงสัยว่าคือใคร
แม่ไม่รู้ แล้วแม่ก็เลยงงอ่ะ
เออแม่ก็เลยทำหน้างงว่าทำไมอยู่ๆลูกกูก็เปลี่ยน
เออ
นะนิดหน่อยรู้ทันนิดหน่อยรู้ทัน
ไป ใช่
คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ่า
ยายพี่ที่ของพี่อะเหรอแบบเนี้ยโอ้
เออ
น่ารักเนอะวันนี้น่ารักเลย
ก็ดูดิถือดอกไม้มาแล้วก็ยิ้มแบบนั้นแล้วก็คิดไปจนถึง
อืม
คิดไปถึงตอนนั่งทำดอกไม้ด้วยกันน่ะ
อืม
วันเนี้ยวันเนี้ยคือซีนน่ารักเยอะมากแล้วก็ซีนแบบโอ้ยุบยิบยิบยิบแบบน่ารักมากเนอะเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเราขอถามละกันว่าชาววัดพลุทั้งหลายเนี่ยชอบซีนไหนยังไงกันบ้างเอามามอยให้พวกเรา
ใช่ อืม
fanboy ฟังกันบ้างนะว่าเฮ้ยอันนี้ฉากนี้ซีนนี้เพราะอะไรเอามาเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้จริงๆเพราะว่าเอาแต่ละคนน่ะมันก็มีแบบประสบการณ์ต่างกันเนอะเพราะฉะนั้นมุมมองในแต่ละซีนก็จะต่างกันเราก็อยากรู้ไงว่าชอบซีนนั้นเพราะอะไรเราอาจจะแบบคิดไม่ถึงไง
เออ ใช่
แต่ไอพอคิดไม่ถึงนี่แหละ
อืม
อืม
ว่าชอบเพราะอะไรเนี่ยทำให้เรามีความสุขนะกับการอ่านแต่กับการอ่านคอมเมนต์เนอะถูกไหมเออ
ใช
ใช่ใช่
ถ้างั้นก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้พวกเราอาจจะ
่
recap เร็วหน่อยแต่ว่าแน่นอนว่าแต่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพแน่นอนเพราะเราอยากรู้เหมือนกันว่าคุณภาพในความรู้สึกของคุณจากเรื่องพี่จะตีนะเนยใน อี พี เจ็ดเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ให้ความรู้สึกอะไรกับตัวคุณบ้าง
อืม
เอามาเล่าให้ฟังหน่อยเนาะเอาละครับวันนี้พวก
อืม
อืม
เราห้าคนนะครับคงต้องลากันไปแล้วเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรแบบไหนยังไงติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฝากติดตามพี่จะตีนะเนยนะครับได้ทางช่องสามเนาะแล้วก็ดูย้อนหลังไปที่
ได้ครับ
เอ เอส Play นะครับวันนี้พวกเรา channel Fanboys ไปแล้วจ้ะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรแบบไหนติดตามกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
ครับบ๊ายบาย
ย